คาถาบูชาขุนแผนสุนโมโรโมโรสุนะนมพทะจะปะกสะนะมามิหัง คาถาบูชาขุนแผนที่กล่าวมานี้ เป็นคาถาหนึ่งที่ใช้สำหรับการบูชาขุนแผน ซึ่งเป็นองค์ประธานที่เชื่อกันว่ามีพลังในด้านความเมตตามหานิยม และการป้องกันภัยต่างๆ การอ่านคาถาเป็นการแสดงความเคารพและการเชื่อมต่อกับพลังของขุนแผน คาถานี้สามารถท่องในตอนที่ทำการบูชา หรือเวลาที่จะขอพรเพื่อเสริมสิริมงคลในชีวิตได้ครับ การบูชาขุนแผนมีความเชื่อมโยงอย่างแน่นหนากับวัฒนธรรมไทย และมักจะพบเห็นได้ในหลายๆ ภูมิภาคของประเทศไทย แต่ละท้องถิ่นอาจมีวิธีการและคาถาที่แตกต่างกันออกไปเล็กน้อย ขึ้นอยู่กับประเพณีและความเชื่อของแต่ละสถานที่นั้นๆ ถ้าชอบ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ